ขอต้อนรับคณะอาจารย์ นิเทศการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษาในหน่วยงานทางการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ผู้เข้ารับการนิเทศ นางสาวกิ่งนภาชัยพรหม นางสาว Hataikan Janloy และนางสาวทยิดาอุดมลักษณ์ หน่วยฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดย นายจักราวุธ สอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม นายวสิทธิ์ สมจิตศรีปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม นายเอกลักษณ์บุญเท้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม และนายสันติรัตน์ชัยโย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา มหาสารคาม รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามภารกิจในการส่งเสริม สนับสนุน กำกับ ติดตาม การจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ให้เด็กไทยได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพ พัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้ได้ตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อให้การปฏิรูประบอบบริหารและการจัดการศึกษาบรรลุผลตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 และพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2553 โดยมีโรงเรียนในสังกัดจำแนกตามเครือข่ายการบริหารสถานศึกษา จำนวน 7 สหวิทยาเขต 35 โรงเรียน โดยทำการศึกษาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก และสภาพแวดล้อมภายใน โดยใช้เทคนิค SWOT เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ยุทธศาสตร์ จุดเน้น มาตรการ และตัวชี้วัดความสำเร็จโดยที่ประชุมได้ร่วมกันกำหนดทิศทางการจัดการศึกษา โดยมีโครงสร้างและรูปแบบการบริหารแบ่งออกเป็น 9 กลุ่มงาน และ 1 หน่วย ผลที่เกิดขึ้นจากการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษา ในหน่วยงานทางการศึกษาครั้งนี้ ทำให้รู้ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ รายละเอียดเกี่ยวกับขอบเขตของกลุ่มงานต่างๆ ดังนี้ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีนางชุติมา นามศรีอุ่น เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ ฝึกอบรมการพัฒนาก่อนแต่งตั้ง งานฝึกอบรมพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน งานพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ และส่งเสริม สนับสนุน และยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ โดยมีนางกฤษณา กิตตาคม เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ การดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารการเงิน งานบัญชี และงานพัสดุสินทรัพย์ ให้คำปรึกษาสถานศึกษาที่เกี่ยวข้อง ดำเนินงานการบริหารการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ และงานบริหารสินทรัพย์ กลุ่มอำนวยการ โดยมีนางขันทอง พิมพ์แสนศรี เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ งานสารบรรณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อำนวยการ ดำเนินการเกี่ยวกับอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และยานพาหนะ จัดระบบบริหารงาน การควบคุมภายใน การพัฒนาองค์กร ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจการ ผลงาน การบริหารข้อมูลข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ การดำเนินการระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอกเขตพื้นที่ กลุ่มนิเทศติดตาม การประเมินผล การจัดการศึกษา โดยมีนางสาวทิตารี วิไลเลิศ เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ พัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาเครื่องมือ วัดและประเมินผลการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมิน กลุ่มบริหารงานบุคคล โดยมีนางสาวกุสุมา โอสะคัง เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ วางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่ง ส่งเสริม สนับสนุน การมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ วิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการสรรหา บรรจุและแต่งตั้ง ย้าย โอน และการลาออกจากราชการของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ และดำเนินการเกี่ยวกับการประเมินผล การปฏิบัติงาน การเลื่อนเงินเดือน การมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับบำเหน็จความชอบและประวัติทะเบียน กลุ่มนโยบายและแผน โดยมีนายปกรณ์ ชินสิทธิ์ เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ จัดทำนโยบาย แผนพัฒนา และมาตรฐานการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบาย มาตรฐานการศึกษา แผนการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของท้องถิ่น วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณ เงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษา และหน่วยงานในเขตพื้นที่ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยมีนางวราลักษณ์ บุษบง เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบ และส่งเสริมให้มีการกำหนดวิธีการและแนวทางการดำเนินการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง และกลุ่มกฎหมายและคดี โดยมีนายปาลีวัฒน์ คะสุวรรณวงศ์ เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการมีวินัย และรักษาวินัย ดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับการร้องเรียน สอบสวนเกี่ยวกับวินัย และการตรวจพิจารณาวินัย การร้องทุกข์ และการพิจารณาร้องทุกข์ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร โดยมีนายสุภกร พันเสนา เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ ส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และ 1 หน่วย หน่วยตรวจสอบภายใน โดยมีนางภวิชพร อุปนันท์ เป็นผู้อำนวยการหน่วย บทบาทหน้าที่และภาระงานที่รับผิดชอบ พิสูจน์ความถูกต้องและเชื่อถือได้ของข้อมูลและตัวเลขต่างๆ วิเคราะห์ประเมินความพอเพียงและประสิทธิผลของระบบควบคุมภายใน เสนอแนะมิให้เกิดความเสียหายหรือทุจริต จากการบริหารจัดการศึกษาที่กล่าวมาข้างต้นนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม มีการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การขับเคลื่อนและการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริม สนับสนุน การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม และการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการศึกษาของประชาชน อย่างทั่วถึง เสมอภาค และเท่าเทียมกัน พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นมืออาชีพสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน เกิดผลสำเร็จในด้านการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ ก่อให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพ และการปฏิบัติที่ดีสืบทอดสู่ความยั่งยืนต่อไป ในนามของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา มหาสารคาม ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา มหาสารคาม ผู้อำนวยการกลุ่มงานบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และอนุเคราะห์ข้อมูลการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษาในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ